สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูภาพหลุดของเกม GTA ภาครวมทั้ง 3 ภาคนะครับก่อนที่ตัวเกมจะออกมาให้ทุกคนได้เห็นเร็วๆนี้นะครับภาพนี้นะครับก็ไปเอามาในเน็ตแหละนะครับก็รวบรวมมานะครับมากกว่า 100 ภาพเลยนะครับจริงๆแล้วมีมากกว่า 150 ภาพเลยนะครับผมก็เขียนชื่อคลิปให้มันกลมๆนะจะได้ดูง่ายๆนะครับบอกได้เลยว่าเต็มอิ่มจุใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคามาแล้วด้วยนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่ถ้าทุกคนอยากจะรู้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าไงก็ฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz หน่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้บอกได้เลยว่าอัปเดตสุดๆเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากราคากันเลยแล้วกันนะครับไม่อุบอิบนะครับพาทุกคนมาดูเลยนะครับนี่เลยอันนี้ผมไปติดตาม Twitter นะครับของคุณเบนนะครับเนี่ยคุณเบน The Red Redemption นั่นเองนะครับแหมทำไมลิ้นพันกันนะครับก็คือข่าวรั่วไหลออกมาแล้วนะครับ50 นาทีก่อนนะครับผมใช้ Google Translate นะครับของ Google Chrome เนาะไปเอานะครับง่ายๆเนาะก็ไม่ต้องแปลให้มันยากนะครับก็คือ พี่ชายคนนี้นะครับเขาบอกว่าหลุดหน้าขายออกมาแล้วนะก็คือคุณเบนคนนี้นะครับที่ใช้ Twitter นี้นะครับมีคนติดตามหลายหมื่นเลยนะแล้วก็ ก็น่าเชื่อถือได้นะครับแล้วก็คนนี้แหละนะครับเป็นคนที่เอาโค้ดอะไรต่างๆมาให้ดูนะครับแล้วก็คนนี้แหละที่บอกว่าตัวเกม GTA ทั้ง 3 ภาคจะใช้ Unreal Engine นั่นเองนะครับในการพัฒนาเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง Unreal Engine ด้วยนะครับว่ามันจะทำให้ภาพสวยขึ้นหรือเปล่าเนาะในคลิปนี้บอกเลยว่าจัดเต็มนะครับอาจจะอธิบายยาวนิดนึงนะครับแล้วก็ราคานะครับเขาบอกว่าออกมาแล้วนะครับราคาจากเว็บอะไรไม่รู้นะครับลองไปกดดูนะเผื่อขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราลองดูเลยแล้วกันนะว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าเนาะนี่เอาสดๆเลยนี่ก่อนที่เราจะไปดูรูปนะบอกได้เลยว่าคลิปนี้จุใจเต็มอิ่มนะครับผมว่าน่าจะเป็นภาพหลุดเฉยๆนะอาจจะเป็นคนวงในนะครับที่เขาจงใจเอาเกมมันออกมาเนาะอาจจะมีเฮ้ย เอามาจริงว่ะเฮ้ยเดี๋ยว ของจริงว่ะ เฮ้ยของจริงว่ะนี่ไง เอามาจริงๆว่ะเว็บนี้เลยนะครับลองไป search ดูนะครับ base.com นะครับแต่ดูเหมือนว่าราคาจะขึ้นเฉยเลยนะครับเป็น65ไม่ใช่65เหรียญด้วยนะครับ65ปอนด์ทริโต <laughs> เจ็ดโดโอ้โห65ปอนด์เลยนะครับแต่ที่แคปมาเมื่อกี้แวบๆ54ปอนด์ทำไมมันขึ้นเป็น10ปอนด์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับค่าของปอนด์เท่าไหร่บอกได้เลยว่า แพงมาก54ปอนด์นะครับอยู่ที่ 2,400 เมื่อกี้64ใช่ไหมโอ้โหพระเจ้าช่วยไม่อยากจะคิด64ปอนด์แม่เจ้า 2,900 นะครับและก็ที่สำคัญประเทศไทย <laughs> บวก 7% แล้วคุณพระช่วย โอ้โหดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณดูถ้าสมมติว่าราคาออกมาตีกลมๆแล้วกันเนาะ 2,900 บวก 7% 7% โอ้โห ไม่อยากจะคิด โอ้โห บวกไป 205 30 300 ไม่ใช่สิ 3,000 เลยทีเดียวเชียวนะครับแหม ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าของจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าขึ้นบนเว็บแล้วนะครับ เว็บนี้เลยไปลอง search กันดูนะครับ base.com นะครับ อันนี้สดๆเลยนะครับแหมคลิปนี้ไม่สดกว่านี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับแหมโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ยังไม่เข้าคลิปเลยใช่ไหมเนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพหลุดต่างๆแล้วกันนะ ก็ไปก๊อปมาในเน็ตเลยแหละเนาะก็รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ รูปจริงรูปปลอมไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นรูปพวกพักหน้าจอต่างๆนะ อันนี้ก็เอามาให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ นี่แต่นี่นะครับก็ออกมาแล้วล่ะนะครับ แต่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือภาพไอคอนต่างๆของแต่ละภาคนะครับ ดูสังเกตดูนะครับ ก็ไอคอนของโลโก้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ นี่ภาค 3 ภาคไวภาคแซนนะครับ นี่เลยนะ แต่ว่าเราจะสามารถที่จะดูเห็นชัดเจนมากกว่านั้นนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ นี่มันจะมีอยู่ในทวิตเตอร์เลยแหละนะครับนี่ที่เขา เอามาโพสต์เยอะมากนะครับ ก็คือเป็นโค้ดภาพเลยแหละนะครับ ไม่รู้เขาเอามาแต่ไหนนะครับ แต่ว่าภาพต่างๆนะครับ โลโก้ต่างๆนะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ที่เขาได้เจาะออกมาเนาะไปเจาะได้ไงวะเนี่ย และถ้าสมมติว่ามันอยู่ในไอคอนนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ นี่เลยนี่เลย อันนี้เขาทำให้ดูนะ ไม่แน่ใจว่าของแท้ของปลอมนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีเกมแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปนะนี่จากภาค 3 นะครับ จากรูปมิสตี้นะครับนี่ <laughs> มิสตี้ไม่ตรงปกนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเป็นภาค 3 ก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ภาคไว้นะครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ก็เป็นโลโก้ให้เห็นง่ายๆเนาะแต่ว่ามันก็เท่ดีเหมือนกันนะก็เข้าท่าเหมือนกันนะครับ ภาคแซนนะ และก็รูปต่อไปนะครับ ไม่ใช่ภาพหลุดนะครับ แต่ว่าผมขออธิบายหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือผมทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มีหลายคนเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ว่าทั้ง 3 ภาคนี้มันจะขายยังไงนะครับ ก็คือเขาจะขายทีเดียว 3 ภาคเลยรวมนะครับ ก็คือเราซื้อทีเดียวไอ้50-60 ปอนด์เมื่อกี้แหละ ซื้อทีเดียวจะได้ทั้ง 3 ภาคเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง 3 ภาคนะครับ ตอนที่เราเข้าเกมไปนะ เราจะต้องเลือกภาคใดภาคหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปเล่นเองนะครับ เหตุผลที่ผมอธิบายแบบนี้ก็คือ มีคนเข้าใจผิดว่าเข้าเกมเดียวจะได้เล่นพร้อมกัน 3 ภาครวมกันเลยนะครับ และเขาก็ถามว่าแล้วพระเอกเขาจะเลือกคนไหน <laughs> โอ้โหไม่ใช่อย่างนั้นนะก็ประมาณนั้นแหละนะ ผมก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจที่ผมพูดเนาะแล้วก็เสริมอีกนิดเดียวนะครับ ก็คือ 3 ภาคนี้นะครับที่เอามารวมกันนะครับ มันเคยเอามารวมกันแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นมันเอามารวมกันตอนที่มันไม่ได้เปลี่ยนกราฟิกนั่นเองนะก็อธิบายสั้นๆ ทุกคนเข้าใจแน่นอนนะครับ และรูปต่อไปครับนี่อันนี้เป็นไฮไลท์ของคลิปเลยก็ว่าได้นะครับที่ผมบอกว่า100กว่ารูปแหละนะครับนี่เลยนะอันนี้เป็นไอคอนที่เขาเกลื่อนเน็ตเลยแหละนะถ้าใครยังไม่เห็นก็ดูได้เลยนะครับนี่มีเกลื่อนเน็ตเลยนะมีเยอะมากนะครับแล้วก็ไอคอนพวกนี้นะครับมีน่าจะเป็นของจริงนะครับเพราะว่าสามารถที่จะดึงออกมาได้นะก๊อปได้ทีละภาพเลยนะครับประมาณนั้นแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับถ้าก๊อปมาทีละภาพน่าจะดูไม่หมดสักทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอคอนของภาค3นะครับแต่ว่าจะเป็นเหมือนไอคอน achievement นะครับ achievement คืออะไร achievement ก็คือถ้าเราทำอะไรสำเร็จเนี่ยมันก็จะได้ไอคอนตัวนั้นมานั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราไปเจอลูจิแล้วไอคอนของลูจิก็จะขึ้นมานั่นเองนะครับเหมือนเราทำสำเร็จแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราทำอะไรสักอย่างตาย20ครั้งป่ะหรือว่า จัดการตำรวจ20ครั้งป่ะมันก็จะได้ไอ้นี่มานั่นเองนะครับง่ายๆเนาะนี่แล้วก็สังเกตนะครับก็มีตัวละครอยู่ครบเลยนะน่าจะของจริงแหละนะครับนี่ลุยจินะที่ผมรู้นะเอกบอลนะครับนี่แล้วก็โจอี้นะแล้วก็เพกนะแล้วก็มิสตี้นะครับนี่เลยนะใหญ่ตัวร้ายนะครับแหมคาทาลีน่านั่นเองนะครับแต่ดูเหมือนว่าเหมือนจะยังไม่ครบด้วยซ้ำเนาะใช่อาจจะเป็นของปลอมก็ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยมันไม่ครบนะเนี่ยมันขาดโทลี่มันขาดโทนี่ไปนะเนี่ยใช่ป่ะแล้วก็ตัวละครอื่นๆนะพวกคนจีนก็ไม่เห็นนะครับเนี่ยแต่ว่าก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีใครมานั่งทำเยอะขนาดนี้นะอันนี้เป็นแค่ภาค3เท่านั้นนะครับต่อไปก็จะเป็นภาค Vice City นั่นเองนะครับสำหรับภาค Vice City นะครับนี่เลยนะ ก็มีความเป็นไปได้นะนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวร้ายมาหมดเลยนะนี่แล้วก็พวกนี้ด้วยนะครับนี่เป็น achievement ต่างๆนะครับนี่เลยนี่อันนี้คืออะไรรูปกล่องนี้ผมไปรู้มานะครับรูปกล่องนี้ก็คือเราทำเหมือนเปอร์เซ็นต์เกมนะถ้าสมมติว่าเราเล่นมาถึง 50% แล้วเราก็จะได้กล่องนี้นะครับถ้าเล่นครบ100เราก็จะได้กล่องนี้มานั่นเองนะครับนี่เลยนะนี่ก็จะมียศอะไรต่างๆเยอะมากเลยนะถ้าใครดูไม่ทันก็อาจจะพอดไว้นะผมก็จะไปเร็วๆหน่อยนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับนี่ต่อไปเลยนะครับภาคไฮไลท์ของเรานะครับมันก็คือภาคแซนนั่นเองนะครับแซนอันเดียนะนี่มาครบเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ตัวละครมาหมดเลยนะครับแต่ผม รู้สึกแปลกใจนิดนึงนะครับรูปนี้มาไงเนี่ยเฮ้ย หรือว่าเราจะได้เห็นเธอเนี่ยแต่ทุกคนลองสังเกตดูนะถ้าสมมติว่ามีตัวละครตัวนี้ว่ะ ไอ้รูปตัวนี้มันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้ก็เป็นได้นะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นตัวละครผู้หญิงคนนี้เลยแล้วก็ CJ คนนี้ด้วยเฮ้ยอันนี้เป็น fan art หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันก็ตังหงิดตังหงิดใจ2อันนี้แหละรูปผู้หญิงคนนี้แหละกับ CJ คนนี้เนาะเขาบอกว่าเป็น OG นะแล้วก็จะมีไอ้ผู้ชายคนนี้ด้วยนะ ก็อาจจะเป็น fan-made ก็เป็นได้นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยมีบิ๊กฟุตด้วยนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้เป็นที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงแหละนะครับว่ามันจะมีจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ดูเหมือนว่า หรืออาจจะเป็น fan-made วะ มีรูปนี้ด้วยเหรอเฮ้ยหรือยังไงวะเนี่ยนี่ผมก็เดาเองนะครับทุกคนว่ายังไงก็ลองเม้นใต้คลิปดูแล้วกันเนาะ ส่วนอันต่อไปนะครับที่ผมบอกว่ามันมาเป็นไอคอนนะนี่เลยมันมาเป็นไอคอนจริงๆนะครับเราสามารถก๊อปออกมาทีละอันได้เลยนะครับอันนี้ก็แปะเหมือนกันนะเขามาแจกในเน็ตเนาะประมาณนั้นเขาไม่ได้แจกหรอกเขาเอามา มันจะเป็นเหมือนเว็บที่เอามาตั้งกระทู้เกี่ยวกับ GTA นั่นแหละนะครับมันก็จะมีเหมือนเว็บพันทิปอะไรทำนองนั้นแหละของฝรั่งนะครับผมก็ไปหามานะนี่ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น achievement ตอนที่เราเล่นครบ 100% แล้วนะครับภาค 3 จะเป็นรูปอะไรเอ่ยนะครับเขาบอกว่าไม่มีใครเคยเล่นภาค 3 จบนะอันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับมันหมายความว่าไงเนาะส่วนอันต่อไปครับก็จะเป็นการเล่นจบของภาคไวนั่นเองนะครับนี่สีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะครับตามที่ผมบอกไปเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็น GTA San ตอน 100% นั่นเองนะครับนี่แล้วก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเนาะและเรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของกราฟิกนั่นเองนะครับหลายคนนะครับหวังว่ามันน่าจะสวยแบบนี้ใช่ปะอันนี้ก็คือ mod ของเกม GTA ภาค 5นั่นเองนะครับนี่เลยนะที่ถูกลบออกไปต่างๆเนาะภาพก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่ามันสามารถเล่นบนมือถือได้ใช่ปะมันเล่นบนมือถือได้แล้วถ้าสมมติว่าภาพสวยขนาดนี้มันไปอยู่ในมือถือมันจะได้หรอนะครับผมก็แอบสงสัยเหมือนกันนะแต่ว่า ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับก็คือมันจะมีภาพนี้ออกมานะครับและต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง Unreal Engine ให้ทุกคนได้ฟังนะครับก็คือ Unreal Engine นี้นะครับมันเป็นของโปรแกรม Epic และเกมที่ดังที่สุดในโปรแกรมก็คือเกม Fortnite นั่นเองนะครับสำหรับเกม Fortnite เนี่ยมันใช้ Unreal Engine ในการพัฒนานะครับและเราสังเกตดูนะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพจากวิดีโอของฝรั่งนะครับที่เขาใช้ Unreal Engine ในการสร้าง GTA San ขึ้นมาในเกมนั้นนั่นเองนะครับเรามองจากด้านหลังเราจะสังเกตเลยนะครับแล้วก็รู้สึกคล้ายๆนะครับว่าเฮ้ยนี่มันเกมเหมือน Fortnite ใช่เหมือน Fortnite นะครับและอย่างที่บอกไปนะครับ Fortnite หลายคนน่าจะรู้นะครับว่า Fortnite สามารถเล่นได้บนมือถือด้วยนะครับเอ้ยอันนี้ก็เฮ้ยเออว่ะใช่นะครับเพราะว่า Fortnite สามารถเล่นบนมือถือได้แล้วตัวเกม Fortnite ก็สามารถเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับแล้วก็ภาพสวยด้วยนะครับถ้าใครมีมือถือที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าใครมือถือไม่ดีก็สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าทุกคนเคยเล่นนะครับภาพมันก็จะถูก drop ลงไปนะ และมันก็จะสามารถเล่นได้จริงๆนะครับอันนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าตัวเกม GTA San ภาคใหม่หรือว่า GTA ทั้ง3ภาคนะครับภาพอาจจะสวยแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าตัวเกมจะภาพสวยแบบนี้ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าภาพมันอาจจะสวยเหมือน Fortnite หรือว่าภาพนี้เลยก็เป็นได้เพราะว่าเขาพัฒนาจาก Unreal Engine นั่นเองนะครับแล้วก็เรามาขยี้เรื่อง Unreal Engine อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทำไมผมถึงคิดว่าไอ้เกม GTA ภาคนี้นะครับอาจจะภาพสวยเหมือน Fortnite นะครับเพราะว่าคุณคนนี้แหละนะครับเขาเคยเอาโค้ดที่มันหลุดออกมาน่ะหลายคนที่ตามข่าวนะครับอาจจะได้ยินเรื่องนี้นะก็คือเขาเอาโค้ดที่หลุดออกมาเอามาให้ดูนะครับว่าตัวเกมทั้ง3ภาคนี้น่ะมันพัฒนา โดยใช้ Unreal Engine นั่นเองนะครับนี่แสดงว่าภาพอาจจะสวยเหมือน Fortnite ก็เป็นได้นั่นเองนะครับถ้าสวยแบบนั้นนะครับโอ้โหกดซื้อแน่นอนเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะครับแล้วก็ภาพนี้สวยสุดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับอันนี้สวยจริงๆนะครับถ้าใครเล่น Fortnite อยู่นะครับน่าจะรู้นะว่าเกมมันภาพสวยขนาดไหนนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าอะไรให้ทุกคนได้ฟังอีกนิดหนึ่งละกันนะครับในเว็บ Rockstar โดยตรงเลยอันนี้เป็นข้อมูลแท้แบบ 100% นะครับเชื่อถือได้แบบ 100% นั่นเองนะครับนี่เลยก็มีประกาศของ Rockstar ออกมาเนาะออกมาวันที่8ตุลาก็คือเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนะก็วันที่8นั่นแหละเนาะ ก็คือเขาบอกว่าปลายเดือนนี้เป็นวันครบรอบพิเศษของเกมเกมหนึ่งนี่ก็คือครบรอบ 20 ปีนั่นเองนะครับมันก็คือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกนี่ก็คือการเปิดตัวของเกม GTA ภาค 3นั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้โลก 3 มิตินะก็คือตัวเกม GTA 1 กับ 2 นะมันจะเป็นมุมมองจากด้านบนใช่ปะก็คือภาค 3 เป็นภาคแรกที่ทำให้ทุกคนรู้จักเกม GTA อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับแล้วก็ส่งผลให้เมือง Liberty City เป็นที่รู้จักนะแล้วก็ส่งผลให้มีเกมภาคต่างๆออกมานะภาคไว้ภาคแซนนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้นี่ไงเขาบอกว่ามีความรักแล้วก็ความลึกซึ้งไม่ใช่สิก็คือเขารักพวกเกมนี้มากเลยนะแล้วเขาก็จะสานต่อแล้วก็ช่วยผลักดันซีรีส์เกม GTA พวกนี้นะให้ก้าวไกลมากยิ่งขึ้นก็คือเขาจะทำซ้ำนี่ไงเขาจะทำซ้ำนะทั้ง3ภาคเพื่อที่จะเป็นเกียรติแก่วันครบรอบแสดงว่าวันที่30นี่แหละนะอาจจะเปิดขายก็เป็นได้นะครับสิ้นเดือนนี้เนาะและเขาก็ยังบอกอีกว่านะครับทั้ง3เกมนี้นะครับก็ลงตามนี้เลย PlayStation 5 PS4 Xbox Series XS แล้วก็ Xbox One แล้วก็ Nintendo Switch แล้วก็ขายบนนี้เลยนี่โปรแกรมของ Rockstar เองเลยนะครับนี่ลองไป search ดูนะก็ซื้อถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะเล่นบน PC นั่นเองนะครับนี่แล้วก็ที่สำคัญนะที่คนหลายคนนะครับบอกว่าตัวเกมนะนี่มันลงบนนี้ด้วยนี่ iOS แล้วก็ Android นะครับตอนช่วงครึ่งแรกก็คือไตรมาสแรกเนาะอาจจะเป็นเดือน 1 2 3เนาะนี่ก็คือปีหน้านั่นเองต้นปีหน้ามือถือเล่นได้แน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Unreal Engine จริงๆนะครับก็น่าจะเล่นได้นะครับเพราะว่า Fortnite ยังเล่นบนมือถือได้นะครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นเรื่องเศร้าของคนที่รอเกม GTA ภาค 6 นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า <laughs> เขาจะพัฒนาเกม GTA ออนไลน์นะ <laughs> ให้ไปไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเขาว่าอย่างนั้นเนาะมีทีมงานมากกว่า1,000 คนนั่นเองนะโอ้พระเจ้าช่วยทำไมอลังการงานสร้างขนาดนี้ก็คือเขาจะแจกของเพิ่มอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้ภาคออนไลน์มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเราจะไม่อ่านมันละกันนะสำหรับคนที่ไม่อยากจะฟังนะ <laughs> เพราะว่าภาค 6 นี้รอยาวๆไปนะครับโอเค ในคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แหละนะผมก็พยายามที่จะอธิบายให้เร็วที่สุดแล้วนะครับแต่คลิปน่าจะยาวแล้วเนาะโอเคฝากกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเกมมาซื้อมาเล่นแน่นอนนะครับก็กดติดตามรอไว้เลยแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม